สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับน้องหมวยนะคะ หรือว่าน้องหมวยรวยสล็อตนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหมวยก็พาทุกคนนะคะมาเล่นเกมกับน้องหมวยอีกครั้งนะ ซึ่งก่อนอื่นเลยค่ะ น้องหมวยก็จะพูดแบบนี้ทุกคลิปนะคะ ย้ำทุกคลิปเลยค่ะว่าน้องหมวยเล่นกับ BETFLIXTOYS นะคะทุกคน www.betflixtoy.com นั่นเองค่ะ เกมวันนี้นะคะ หมวยมาในเกม Dragon Legend นะคะ หรือว่าตำนานมังกรนะจ๊ะของค่าย PG เหมือนเดิมจ้า เราก็จะเก็บเกมของค่าย PG ให้หมดเลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่เป็นสาวกของ PG ก็อย่าพลาดนะจ๊ะ มาเรามาตั้งเดิมพันกันก่อนนะคะ หมวยจะตั้งเดิมพันที่เท่าไหร่ดีทุกคน 72 บาทแล้วกันนะ แล้วก็หมวยจะตั้งค่าการหมุนอัตโนมัติที่ 30 ครั้งนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะกดเองก็สามารถกดได้นะคะ แต่หมวยชอบการกดหมุนอัตโนมัตินะทุกคน เพราะหมวยก็คือจะเอาเวลาไปลุ้นเองนั่นเองนะคะทุกคน ไม่มีอะไรยุ่งยากไปกว่านี้ค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ ก็จะมีลายทั้งหมด 5 ลายนะคะทุกคน แล้วก็จะมีตัวน้องมังกรนะคะ ตามช่องต่างๆนะทุกคนเป็นเหมือนกับเป็นวายนั่นเองนะ ตัวเกมออกจะช้านิดนึงนะทุกคน มีสัญลักษณ์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคน ดูไม่ยากนะคะ นี่ทุกคนหมวยได้รางวัลก้อนโตนะคะอยู่ดีๆรางวัลก้อนโตโบนัสใหญ่ก็มานะทุกคน 520 บาทนะจ๊ะ ซึ่งหมวยกดไปประมาณเมื่อกี้ 30 ครั้งหมวยได้มา13 ก็ประมาณ 10 16 17 ครั้งใช่ไหม เป็นคนที่ดูเก่งเลขมากๆเลยนะทุกคน นี่หมวยได้รางวัลก้อนโตรอบที่ 2ทุกคน โหดมากๆหมวยได้มา 384 บาทนะคะอยู่ดีบิ๊กโบนัสก็มาเฉยเลยนะทุกคน เอาเป็นว่านะทุกคน ใครที่ สนใจจะเล่นเกมนี้นะคะตำนานมังกรนะคะ ก็หมวยมองว่าก็โอเคนะทุกคนโบนัสเขาก็มา ไม่ได้แบบได้ยากอะไรขนาดนั้นนะทุกคน สำหรับใครนะคะที่สนใจเล่นก็อย่าพลาดนะจ๊ะ เดี๋ยวหมวยจะแถมให้อีก10ครั้งนะคะ เราจะมาดูกันนะทุกคนว่าเรา ได้โบนัสก้อนโตมาแบบฟลุกๆหรือเปล่านะทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากจะ bet ทีละน้อยๆแบบหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถทำได้นะหมวยมองว่าก็ ถือว่าโอเคนะทุกคน ใครที่ทุนน้อยก็ตามนั้นนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ bet เยอะอะไรขนาดนั้นก็ได้นะทุกคน สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบรอบเร็วนะทุกคน ได้2การหมุนฟรีนะคะ หมวยได้ ปลามา2ตัวนะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะทุกคนเราก็มาได้รู้ถึงสัญลักษณ์ของเกมด้วยนะทุกคนว่าสัญลักษณ์ Y เป็นยังไง การได้ big bonus เป็นยังไงนะคะ หรือว่าการได้ combo แบบทำยังไงให้ได้หมุนฟรีนะคะ ก็คือจะได้ปลา2ตัวสีเทาแล้วก็สีทองนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากเริ่มเล่นเกมนะ ก็หมวยหวังว่าคลิปนี้ก็จะสอนทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะ เพราะฉะนั้นคลิปหน้านะคะ หมวยจะพาทุกคนไปเล่นเกมไหนอีก บอกต่อเกมไหนอีก อย่าลืมเข้ามากดติดตามนะจ๊ะ วันนี้หมวยไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะ หมวยเล่นกับ BETFLIXTOYS นะทุกคนอย่าลืมเลย โอเค วันนี้ไปก่อนดีกว่า บ๊ายบายค่ะ